อ๋อสำบายดีพี่น้องครับ เอามาเบิ่งงานป๋าเหลาแหน่มื้อนี้ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำได้อิหยังแหน่ งาน งานต่อหางครับ งานต่อหาง
มันเกิดนี้ ทางบ่ทัน
นี่ครับ สูตรใหม่หางแบบยกเอา
อืมมา
ต้องมีต้องมีความมั่น
อืม
เอาแบบนี้แหละ
เรื่องที่รวมนี้ เป็นไง เด็กนี้
อันนี้ก็เดิมๆครับ อันนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไร เหมือนเดิมครับมีหน้าเหล็กเลย เข้าหาน็อตครับ เบิดมื้อฮอดค่ำป๋าเหลาได้ส่ำนี้ล่ะ
ตัวนี้ได้ตัดออกหมด
เจ็ดก่อนเลย
มันได้แบบใหม่แบบโจมออกครับบ่มีการพับ
<laughs>
<laughs> ไม่มีการพับครับโจมออกอย่างเดียว
เราไปเลยกลัมกลัม
ใส่ไฮดรอลิกคนเลย
อัตโนมือ
อัตโนมือ
อืม เรื่อง
เออ ธุรกิจร้อยล้านพันล้าน โทรศัพท์เบิดมื้อฮอดค่ำ เดี๋ยวไปขึ้นรถบดมันสิขึ้นได้บ่นี่เจ้าว่านี่
โล
ป๋าเหลาว่าขึ้นได้คือเก่า
ดู มันจะมันจะไปเบิ่งงานนี้ไปแต่ดอกบุ้งว่ะเป็นหยัง เออ เออเออ
ป๋าเหลาเฮ็ดสูตรใหม่ครับ แบบนี้ล่ะเรา มันจั่งจ๊าบ แบบบ่ต้องใช้บูชใช้หยังยากครับ
ไปเดี๋ยว
ตัวนี้ไปใส่ทั้งหมด
บ้าเนาะเอาเอามาดันไป ดันไปมันกันนะ
ไปเลย
ได้กินบ่ ดีบ่ ดีบ่นี่ พอดีกับเส้นบ่ อืม
แล้ว
เนี่ย เนาะ มาเบิ่งกันต่อครับ ตัดตัดเชื่อมๆอยู่นี่แล้วเบิดมื้อได้ส่ำนี้ล่ะ ฮ้อนบ่ปลาทุน
ฮอตฮอต ฮอตฮอต
โอ้
ออกมาที่เพื่อ
บ่ใส่แว่นตาเลยว่ะผู้จับ
ก็บากขึ้นเงานั่น เขาไม่ได้บาก นี่บ่ขึ้นเลยตามแมวหลุดเนาะ
เฮ็ดไว้ถ้าขึ้นรถบดรถไถครับ
หลุดเนาะ บากอยู่ที่บ้านเนาะ บาก
เข้าเลยที่นี่แข็งโล
อืม เดี๋ยวแต่ละอันนึงมันเล่า
รุ่นเจอตัดใหม่
พูนแกใส่กับถังน้ำอยู่
นี่อะไรแต่ละเรื่องตรงนี้กัน นั่น แต่ตารางก็น้องหาไปขอบอยู่กันเนาะ นี่
เออบ่เข้า
อืม
มันคนละข้างกันบ่
แม่นบ่
นั่นแหละ
ตัวได้ตัดเกินสิว่า
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
นี่บ่แล้วตัวนี้
ตอกเอาตอกเอาเก็บลงแล้ว
ก็ได้อยู่เนาะ บนปูนบน พวกเขาได้
แต้มเลยครับ
อะไรบอกก็ปีก่อนเลยเนาะแต้มปีมันต้องกดลง ก่อนมือ เอานำ
โอ้มืดทางนี้
ไปแม่นจำนี่เนาะ
ใส่แค่นี้บ่
อืม
ซอยอีกบ่นี่ บ่มีบ่มีใส่นี่อีกบ่เหล็กฉากบ่ใส่เลย
เห็นบ่ มวยน้ำเลย
นำเลย ปลาเราเฮ็ดแบบเร่งด่วนครับ
ตีเลยบ่ พวกเขา อ๋อมันต้องตีเขา
แต่เฉพาะแค่นี้ไม่เราซื้อเหล็กเบิดเจ้าบาทนี่เกือบหมื่นแล้วนี่เฉพาะหางนี่
พวกกับอันนั้นมันโอ้
นี่เด้ชอก แค่ซื้อเหล็กท่อนหนึ่งครับ เบิดเกือบหมื่นเนาะ เหล็กท่อนละสองสามพันแหม หน้าสี่แหม เหล็กหน้าสาม ไปซื้อมาท่อนหนึ่ง ท่อนเท่าไหร่วะ พัน พันหก รางหน้า หน้าสามครับ พันหก อืม อันนี้แบบ แบบยกออกเลยเดะนี่ โอ้ มันกำลังเบาๆตัวนี้ เราต้องอยู่ลายนี้มันจั่งบ่มืด เอาเลย เทรลเลอร์บ่ทันแล้วครับ งานทางก็ จักงานหินคลุกก็มาอีกแล้ว ตายแท้เจ้า ตายก่อนได้ใช้เงิน
มันจำกันนะของเอากลางคือเป็นจุดที่งงเดี๋ยวเลย
แหนะ
งง ว่าจะได้วะ
ว่า ตลับเมตรบ่ตรงกันแล้ววะ โอ้ มันบ่เท่ากัน
ห้าเก้าวัดมือน่ะ โอ้วัดอีตัวนี้นาย
วัดผิดตัวนี้นาย
นี่โอ้สี่เก้าเว้ย
โอ้หนีกันสิบเซน บ่เป็นหยัง แก้ไขได้คือเก่า อืม
งานหลิงดวนงานหลิงดวน
งานเร่งด่วน
ไม่บาง
ผิดแน่ บ่ได้เสียบปลั๊ก เจ้าอย่าว่าเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นเอาไปใช้งานเลยเดะนี่ อุ้ย <laughs> ใส่ ใส่แม่มมื้ออื่นนี่ล่ะเราพู้นว่ะ
เอามึง นำ มายัง เดี๋ยวจะพึ่งนี้มันไก่มึงจริงหรอ
โอ
นั่น้น่ะกระเทียมสีไหม เข้าเสร็จกองหัวลงนั่นน่ะเต็มข้างล่าง หัวจึงสิแก็บอืมตาม นี่ล่ะคือบ่ขอ เดี๋ยว
เออตัวนั้นหัวคือจอดกันวะตัวนี้คือบ่จอดกันวะ
ไว้เล็กเก็บเอาเนาะบอกว่า
<laughs>
กูเจ็บนะ
เบิ่งตัวนี้หัวบ่จอดกันเด้นี่ ตัวนั้นหัวจอดกันเนาะ
กำลัง
เจียเจียเจีย ปักปักปัก
เอาไปเย็บลง
เฮ็ดแบบเร่งด่วนครับเฮ็ดมื้อนี้ใช้มื้ออื่น ไปบ่จ้า
เงินไหนบ่
ตัวมันตัว
บ่ได้อยู่เนาะ
ตัวตัวไหนอยู่นะมัน เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ยางหนาไม่น้องเสียเลยเนาะ บ่แม่นอัดดอกเลย บ่แม่นยางอัดดอกยางแท้ ว่าทอดแต่ทอดที่หาว่า
สีเกตก็แค่ปากซอยมันมาจ้ะ
ร้อยหกสิบโลเอง
ผมบอกไก่
อ๋อมัน
เสร็จกระสุนเสร็จสองสองหก
อ๋อมันส่งมาให้แล้วบ่
เออ
โอ้จวดฮะ
ก็หอดอันหวยทั้งท่านนี่แม่
โอ้นี่เอาสิบสองรอบแกมาเลยเฮา
อืม บากครับมันใหญ่
อืม มันนั่นแหละมันหาเกียร์บ่เกียร์เดิมบ่
เนี่ย
ถ้าได้
หลังเนาะ
บ่ถ้าได้ใส่เกียร์ล็อกให้ใครเนาะ
เอพาวเวอร์
โอ้แก้ว <laughs> บ่ฮอดจับเกียร์ล็อกต่ำแล้ว นี่เอาเครื่องนี้ใส่นี่ ป๋าเราอนุมัติให้ไปซื้อหกล้อครับ ไปหาเรียนหารถหลายล่ะบ่ได้ ถึงเวลาที่จะต้องซื้อแล้ว ป๋าเรามักของถูก
ปวดไหนเนาะ
แต่ละมื้อก็จักสิหยัง
มันมา มันนครนี้แต่ว่า บ้านเฮาบ่ยกมือให้
กำลังยกตีนเลย
เขาคือว่าเขาบ่ฮู้ว่าเขาสิมาประชาคมมื้อนี้แม่ลูกแล้ววันนี้แม่คอยไปวันนี้เฮาก็บ่ได้นัดนัดผู้ไม่เทพผู้นี้ไปยกมือกันบ่ล่ะแม่คอยก็ยกผู้เดียวตัว มันน้อย มื้อนี้ก็ว่าบ่ฮู้เด้อเฮ็ดจังได๋เนาะบ่ฮู้ว่า
ฮะรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ